คีบไม่เคลียร์บ้านจะแตกไม่แหกตูดดูแผนที่ดูเพื่อนมั่งไอ้เหี้ย เล่นหุกควยอะไรก็ไม่รู้ ข้างล่างจะแตกแล้วไอ้เหี้ย ป้าไฟอยู่นั่นแหละไอ้ตัดสามทางแล้วไอ้เหี้ย เอาแม่งดิไอ้สัตว์เอาได้เอาตายได้เนี่ยช่วยเพื่อนหน่อยดิ damage อะ ออกออกออกเออกูรับให้ เอาตายเอาตายเอาตาย เออ เอาคนได้ไหม เอาแม่งดิเออถอยกาลีถอยถอยถอยกัน damage ให้เพื่อนหน่อยดิเลือดเหลือเยอะก็ไอ้สัตว์ เล่นนะดูเพื่อนมั่งช่วยเพื่อนมั่ง ไอ้ชิบหาย ขบวนโดนเยอะตายห่านั่นน่ะรับเพื่อนได้ไหม ดูดิไปรับเพื่อนได้ไหมนาคอสมึงขึ้นไปรับเพื่อนสิไอ้สัตว์ทีมายืนเคลียร์คลิป โอ้คุยแวนเข้า เอาแม่งได้ไอ้สัตว์ นั่นแน่ไอ้เหี้ย เอาไอ้ตัว damage ก่อนนี้ดูดิตัวไหนมัน damage เยอะน่ะ ไอ้แวนเนี่ยไอ้สัตว์เอาแม่งก่อนดิ ตัวแบกทีมไอ้เหี้ยกลางทิพชน แพ้ไปแล้วไอ้เหี้ยโง่เป็นควายเล่นไอ้เหี้ย